ออกกำลังกาย ได้แล้วได้แล้วเอาใหม่เอาใหม่
แล้วมันเกี่ยวอะไรวะหวานเตะ
เริ่ม เออเล่นไปนะ นู่นนู่นดังจังเครื่องชักน้ำ จัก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  จักจักจัก จัก ปากแตกนะจับมั่งนะอย่าปากแตกนะ เดี๋ยวปากแตกนะ ไอ้ยะ
อันนี้ก็ได้ไม่
<laughs> เอาดีๆเอาดีๆอย่าโยกเกิน
อย่าดูด่าได้เดี๋ยวคุณดู
เออ ฟิตจังไงลูกพี่
ไอ้นั่นที่โอ้ยเห็นเกาะ
ลูกพี่ท้ายน้องมั่งอะลูกพี่
ไปเดินเที่ยวเที่ยวนู้นไปเที่ยวเที่ยวไหนไหนคะ โอ้ช่วยว่าไหมท้ายกูว่าไหม <laughs> น่ารักยังเทแบบนี้นะ
อ๋อนี่คนนี้มันนวดกับน้องกันนะ
ฮะ เอาเอามานวดกับน้อง เอาไง Fit and firm ว้ายวันหรอ นิดนิดนิด
นู่นนู่น เอวมาเอวมา มีปลาฉลามไหมไปดูน้ำอยู่อะ
สภาพนี้มีปลาอยู่หรอกยี่เนาะ ออกอ่ะ เออออกอ่ะมันได้ แม่ไปเออเนี่ยแม่มันพืช
โอ้โน
โอโนพังโอโน โอโน
หัวใจจะวายแล้ว
นี่ว่าตรงนี้ทำโนราตัวอ่อนได้เรียบร้อยเลย
มาพี่ทำมา
เดี๋ยวนี้ถ่ายอันนี้เอา
น้องทำไม่ได้หรอก
ระวังมือระวังมือ
เข็ดหลัง
ระวังมือ นอนเนี่ยนะ
บันเทิงเริงใจจังนะในห้องนั้น
ไม่ได้เหรอ
ลงไปเลย หัว
พุ่งลงมา
เอาขาล็อกไว้ ปล่อยไปสุดชีวิตไปเลย พี่น้ำช้าๆไม่ต้องรีบเดี๋ยวหัวนอก
ได้
เฮ้ย มันใช่เหรอ
ไม่อะนอนอ่ะมันเข็ดหลัง อยากอย่างเงี้ยก็มันเข็ด ไปดูในนู้นนู้นในสวนน้อยนู้นสะพานถ่ายรูปที่สะพาน ใช่ไหม
ยังไม่หายเมื่อยเลย
จังหวัดนี้จังหวัดน้อย พวกเดียวกันแล้วเหรอมึง
ไปเดินเล่น
อันนี้มันทำอะไรหักแล้ว ดึงดึงดึงอย่าเหมือนในนู้นเลยไหม ที่ปั๊มน้ำแตกก่อน
ไปเราจะบุกเมืองฮาริว
เพลงไงนู้นลอยมาบนหัวเลย
เพลงอะไร
กำลัง จะตายอะไรไม่รู้กำลังอะไรของเกาหลีเช่าอะไรที่กูฟังเนี่ยนะ โอ้ปากกำนักตายอะไรไม่รู้ไงมา <laughs> กลับไปไงเนี่ย
สปริงเกอร์
เดี๋ยววันเดี๋ยวนี้ไปนู่นเลยนี่ไปโรงแรมมีพี่พล
แองกี้เบิร์ดอะ แองกี้เบิร์ดอะ
ไอ้กี่เบิร์ดเลย ชุดเอาเลยนุ
เฮ้ยเล่นเล่นแรงไปไหม
ชุดเอาเลยนุ
ว่าเดี๋ยวมันเสีย
ยิงแบบไอ้นู้นเลย
เย็นนะติด
ไม่ชุดเอาตายโหงมานี่ นี่ไง <laughs> โหล ตรงนี้มีอะไรมั้งนะ โอ้โน นั่นไง เฟสแอนเฟิร์มเฟสเอาเฟสเอาเฟส
เมื่อก่อนเขาเคยมาอบสมุนไพร อบทุกเย็นเลย
มีเข้าเนี่ย
99 บาท
เราเดินเที่ยวอ่ะไป
คิดถึง มาอบยั่วยั่ว มันยังกลัวพี่เลยเห็นไหม
โอ้ละงานงามงามที่อีว่านโตโบ โอ้แม่เอ้ยไม่ได้ไว้เลยนะแม่ง
ผีเสื้อสมุทร
ที่ตกโบชาวว่างผ่อน <laughs> ถีบไหม
สวยไหม
มาถีบมึง นี่ลูกกุ้ง นะ
เออ
ไอ้หวานยาก็มีเจ้าหน้าที่นะที่นี่นะ
ไม่นะมือของเขาเสื่อม อยู่เมืองไทยอะสบาย
โอ้แม่เอ้ยเจ้างามน้ำแพงเอ้ยแม่เอ้ย
นี่นอนตรงนี้วะ ใจน้องอันยัก หักห้ามใจ
ฮะ
ดูจ้องมัน ไปคนเดียว